สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับในช่วงนี้ค่ะก็มีท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยมานะคะ ค่ะว่าเกิดวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าศูนย์หก ยี่สิบสองกันยายนสองห้าศูนย์หก ลงทะเบียนผู้สูงอายุช่วงไหน ค่ะขออนุญาตตอบเลยนะคะตอบให้ชัดๆเลยท่านที่เกิดวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองห้าศูนย์หก ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะคะช่วงนี้ ช่วงนี้วันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือ ใน วันที่สิบแปด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมา ค่ะท่านสามารถขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้ว ค่ะ ยี่สิบสองกันยายนสองห้าศูนย์หกค่ะซึ่งช่วงนี้เปิดลงทะเบียนไปจนถึงวันที่สามสิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงที่ไหน ลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.หรือสำนักงานเขตที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านให้ด่วนให้ไวเลย ค่ะไม่อยากให้เสียสิทธิ์ห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณนี้จะครบหกสิบปีในปีงบประมาณหน้าปีงบประมาณหน้าค่ะหกสิบปีครบในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะให้ไวให้ด่วนไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนได้แล้วเอกสารหลักฐาน เอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน ค่ะหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องตรวจสอบดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม ค่ะบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังบางรายบางท่านเอาเอ่อหน้าสมุดบัญชีค่ะที่ปิดแล้วมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนท่านอาจจะไม่ทราบนะคะบางธนาคารค่ะถ้าถ้าถ้าเจ้าตัวไม่ไปเคลื่อนไหวไม่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนค่ะธนาคารก็อาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าตัวทราบไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบเพราะฉะนั้นไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนรบกวนตรวจสอบดูด้วยนะจ๊ะว่าสมุดบัญชีมีการเคลื่อนไหวไหมถ้าเคลื่อนไหวมีเงินเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนท่านก็สามารถที่จะเอาไปลงทะเบียนในช่วงที่ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุได้นะคะ ค่ะแล้วท่านที่สอบถามมาค่ะท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหน ค่ะท่านเกิดยี่สิบสองกันยายนสองห้าศูนย์หก ห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณนี้ท่านจะครบหกสิบปีในวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหก สิบหก นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ค่ะ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้นท่าน ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณนี้ ท่านครบ หกสิบ ปี ในช่วงไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับค่ะ ตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ค่ะ ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ